อยู่อันดับที่ 1 แล้วนะครับทุกคน โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZBK Channel นะครับผมโอเคครับผมก็ทนกระแสของเกมนี้ไม่ไหวเลยนะครับนั่นก็คือเกม Popcat ครับผมนะครับผมนี่ นะครับ หน้าเกมก็จะประมาณนี้นะครับผมซึ่งมันเป็นเกมนะครับที่แข่งกันระหว่างหลายๆประเทศนะครับในโลกนะครับผมซึ่งตอนนี้ประเทศไทยนะครับอยู่อันดับที่1นะครับผมซึ่งตัวเกมมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับหน้าเกมก็จะประมาณนี้นะครับชื่อเกมว่า Popcat นะครับผมตอนนี้ผมกดไป 26 ครั้งนะครับซึ่ง เนี่ยนะครับมันเป็นการแข่งระหว่างหลายๆประเทศนะครับผมซึ่งตอนนี้ประเทศไทยครับทุกคนอยู่ที่อันดับหนึ่งนะครับผมประมาณ 29,000 ล้านหรือเปล่านะครับผมประมาณนี้นะครับซึ่งตัวเลขมันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทุกคน นี่นะครับพอเรากดที่เจ้าตัวรูปแมวนะครับผมเลขเราก็จะขึ้นนะครับแล้วแมวก็จะอ้าปากแบบนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมานั่งกดกันครับผมว่าผมจะทำได้เท่าไหร่นะครับผม ก็วันนี้เลือกเล่นเป็นในโทรศัพท์แล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะกดได้เร็วกว่าในคอมพิวเตอร์หรือในโน้ตบุ๊กนะครับผมโอเคไป โอเคครับทุกคนตัวอย่างเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกดเล่นกันเลยครับผมไปดูว่าผมจะทำได้เท่าไหร่นะไป ก็จะเป็นเสียงแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ เราก็จะกดไปเรื่อยๆเลยไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ Popcat ของเราอยู่ที่ 3,000 กว่าแล้วนะครับผมเป้าหมายของผมคือ 5,000 นะครับในวันนี้นะครับก็ไปดูกันเลยครับผม ต่อไปเลย โอเคครับตอนนี้ก็ 5,000 แล้วนะครับผม 5,001 แล้วเป้าหมายเราสำเร็จแล้วนะครับทุกคนโอเค What the fuck? เป้าหมายเราสำเร็จแล้วครับทุกคนเย้ โอเคครับผมสำหรับเป้าหมายของเรา 5,000 ในวันนี้นะครับผมเราก็ได้ทำการกดไป 5,000 แล้วนะครับผมก็เป้าหมายของเราก็สำเร็จแล้วนะครับทุกคนเย้ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมซึ่งถ้าใครอยากเล่นเกมนี้นะครับผมก็ลิงก์จะอยู่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมก็สามารถกดเล่นได้เลย แล้วก็อยู่ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับผมโอเค นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็สวัสดีครับบ๊ายบาย